ไง
ไง เมื่อกี้ฝันถึงอะไรเหรอ
ฉันละเมอเหรอ
เธอนอนกัดฟันน่ะ เมื่อกี้
<laughs> นายไปไหนมา
ไปเตรียมตัวซะ ฉันมีอะไรจะให้ดู
อะไรเหรอ
เชื่อฉันเถอะนะ มาเร็ว ทางนี้
หนาวนะเนี่ย ทำไมไม่ออกมาตอนที่มีแดด ตอนที่อุ่นกว่านี้นะ
อืม ไม่ รอไม่ได้แล้ว
บอกมาเลยก็ไม่ได้เหรอ
เธอต้องเห็นเอง เออ
ฮึด นายมาเพ่นพ่านอะไรแถวนี้คนเดียวเนี่ย
นอนไม่หลับเนี่ย
นายด้วยเหรอ
รู้สึกว่าถ้าลงไปทางใต้วิวก็ยิ่งสวยนะ
เลยไปอีกหน่อยไหมล่ะ ไปให้ถึงเม็กซิโกเลย
ก็เคยคิดเหมือนกัน
ไปเที่ยวบ้านเกิดแมนนี่ยังได้เลย
<laughs> ใช่ แต่ฉันไม่เห็นว่าจะดีอย่างที่เขาเล่าสักเท่าไหร่เลย
อืม ไม่น่าเหมือน นายออกมาตอนกลางคืนเนี่ยนะ
ใช่ มาเร็ว
ถ้าต้องเดินไปอีกเรื่อยๆเดินทางวันนี้เหนื่อยแน่เลย
ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น
นี่เมลสบายดีไหมช่วงสองสามวันนี้ดูเม่อเมอ
เธอไม่เป็นไรหรอกนะ
อย่าทำตัวแปลกได้ไหมกลัวแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ทำตัวแปลกสักหน่อย ระวังด้วยเวลากระโดดข้าม ฮึบ
นายเลิกกับเมลแล้วเหรอ
อะไรนะไม่ ฝันไปเถอะ
เออฉันว่าพอแล้วล่ะขอบคุณ
เธอต้องวิ่งถ้าอยากข้ามไปได้ ฮึบ
ถ้านายทำได้ฉันก็ทำได้
อุ้ย
เราเป็นมือโปรเหมือนนายไม่ได้ทุกคนหรอกนะ
ชัดเจนแจ่มแจ้ง
นั่นอะไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
สูงเกินไปอ่ะ
มาเร็ว
เวรเอ้ย
เฮ้ มองมาทางฉันเนี่ย แอบบี้ หยุดมองลงไปข้างล่าง
โอเว่น ขากลับก็ต้องมาทางนี้เหรอ
ใช่เป็นโอกาสฝึกให้เธอหายกลัวไง มา
มาใกล้ๆให้ฉันฝึกเตะดีกว่า
แอบบี้ เลิกจีบได้แล้ว
<laughs>
มือ
ที่นี่เหรอ
เรามาถึงแล้ว
ให้ตายเถอะ นี่มันเมืองนี่
ใช่
ได้บอกคนอื่นหรือยัง
ฉันอยากให้เธอเห็นคนแรก เคยเห็นหน่วยลาดตระเวนติดอาวุธไปไปมามาจากแคมป์ตรงนั้น ระหว่างทางก็มีอีกสองสามแคมป์ พวกมันมีไฟฟ้าใช้ มีปืน มีคนอีกเพียบเลย
เราเอาอยู่นะ
โอเค สมมติว่าเขาอยู่ที่นั่นเราจะเข้าถึงตัวเขายังไง
เราจะต้อนหน่วยลาดตระเวนแล้วเค้นพวกมันจากนั้นก็ไม่รู้สิอาจจะต้อนเขาออกมา
เยี่ยมเลย ฉันมั่นใจว่ามันคงยินดีที่จะคายความลับออกมา แน่นอนละ
ก็ต้องเค้นกันหน่อยล่ะ
ยังสติดีอยู่ไหมเนี่ย
ก็ได้แล้วนายจะทำยังไงล่ะ นายเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
เมลท้อง
โอ้ <laughs> โอเค
มันไม่ใช่แค่นั้นนะ
ฉันต้องพูดว่ายินดีด้วยงั้นเหรอ
ไม่ว่าใครมาเจอแบบนี้ก็ต้องถอยกันทั้งนั้นแหละ
แล้วเกลี้ยกล่อมพวกนั้นได้เนี่ยจริงไหม ฉันกะแล้วว่าพึ่งนายไม่ได้
แอบบี้ ฉันก็ต้องการสิ่งที่เธอต้องการ แต่เราจะทุ่มสุดตัวไม่ได้ เฮ้
อย่า
เราเจอกันที่ที่พักนะ
ช่างแม่ง ฉันไม่สน ฉันจะทำทั้งหมดด้วยตัวฉันเอง จุดซุ่มดู ลัดแนวเขาไปไม่ไกล เขาทำเมลท้อง บ้าจริง ตายยังเนี่ย เต็มไปหมดเลย บ้าเอ้ย ไป ฮะ ไม่นะ เนื้อ ปล่อยนะ เออ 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 จะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย เวรแล้ว จุดซุ่มดูอยู่ไหนนะ โอเค ต้องอยู่ใกล้ๆแน่ นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้ บ้าชิบฉันหลงทางจริงๆนะเนี่ย ให้ตายสิ โอเค รอยเท้าม้า หน่วยลาดตระเวนอยู่ไหน
เร็วเข้า ทางนี้
กำลังตามไป คิดถึงตอนคบกับเขาไหม
กับเจสซี่น่ะเหรอ ไม่มีทางหรอก
พวกเธอก็คบกันมาตั้งนาน
ฟังนะ เจสซี่น่ะดีมากๆเลย ฉันชอบพ่อแม่เขานะ พวกเขาจะเป็นครอบครัวอยู่เสมอ แต่พวกเราคบกันเพราะความเคยชิน
เอ้ยทำไมเราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันเลยนะ
ไม่รู้สิ ฉันไม่แน่ใจนะ ก็เธอไม่บอกฉันเรื่องแคทเลย
ใช่ เพราะมันไม่ได้มีเรื่องให้พูดมากมายขนาดนั้น
อุ้ย
ฉันแค่รู้สึกว่าเธอไม่ชอบแคทจริง
ฉันไม่ได้สนใจยายนั่นเลยนะ
ๆ โอเค
ฉันว่ายายนั่นเป็นศิลปินที่เก่งมากเลยนะ ฉันเริ่มจะชอบรอยสักของเธอแล้วล่ะ
ชมเกินไปแล้วนะ
และฉันก็คิดว่ายายนั่นไม่เหมาะกับเธอด้วย
น่าสนใจดี
เงียบไปเลย
โอเค
เธอผูกชิมเมอร์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ เฮ้ อยากเห็นอะไรสวยๆไหม
เธอจะชี้ไปที่หน้าของเธอใช่ไหม
<laughs> ไม่มีอะไรสวยขนาดนั้นหรอก
โอ้ น้องเอ้ย
เร็วเข้ายายบื้อ เธอคิดว่าวิวนี้เป็นไง
สวยใช้ได้
ทางนี้ก็มีข้อดีของมันนะ
เราต้องเซ็นชื่อที่ไหน
<laughs> มาสิ
ให้ตายเถอะ เคยมาที่นี่กับใคร เจสซี่เหรอ
ยูจีนน่ะ
ใช่อ๋อยูจีน ให้ตายเธอเขาตลกจริงๆ
โอ้ใช่เลย อีกอย่างเขายังสอนวิธีต่อสายเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยล่ะ ขอให้พวกเราเก่งแบบนั้นบ้างตอนอายุเจ็ดสิบสาม
ขอให้พวกเราอยู่ถึงอายุเจ็ดสิบสามเถอะ
ไปเซ็นชื่อสิ
แต่ก่อนที่นี่เป็นอะไร
เมื่อก่อนเคยเป็นหอส่งสัญญาณวิทยุน่ะ
เรียบร้อย
มานี่สิ เมืองข้างหน้าเป็นจุดสุดท้ายของเรา ดูสิ
นั่นไงเมือง ที่มีหอคอยใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ ที่นั่นจะเป็นจุดซุ่มดูจุดต่อไป กลับไปหาพวกม้ากันเถอะ คำถาม เมื่อวานเธอก็ใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดพวกนี้สะอาดนะ
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไร
นี่เป็นการลาดตระเวนนะรู้ไหมเรามาที่นี่เพื่อฆ่าพวกติดเชื้อไม่ได้มาทำตัวสวย
ยังดูดีอยู่
ๆเออ ขอบคุณ
เฮ้ยเจแปน มาเร็ว
ฉันว่าเราน่าจะได้ตายแบบยูจีนนะ
เพราะโรคหลอดเลือดสมองเหรอ
เปล่า แก่ตายต่างหาก อยู่จนสิ้นอายุไข
เธอเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก เธอสะเพร่าจะตาย
โอ้วดูสิว่าใครกำลังพูด
เธอคงได้หนาวตายเพราะใส่รองเท้าผ้าใบลุยหิมะแน่นอนเลย
แต่วันนี้ฉันใส่บูทนะ แล้วเธอรู้ไหมว่าเธอจะตายยังไง
ขอเดานะ เธอจะฆ่าฉันใช่ไหม <laughs> นี่ฉันตัดมุกเธอหรือเปล่านะ
ไม่ อาจจะ ช่างหัวเธอเถอะ เฮ้ย เราควรเช็คบ้านแถวนี้ดูก่อนไหม
ดูเงียบๆนะ แต่จะดูก็ได้ถ้าต้องการ ฉันว่าน่าจะพอมีของให้เก็บอยู่บ้าง